มีเรือประมงเพียงไม่กี่ลำที่กลับเข้าฝั่ง หลังออกไปจับสัตว์น้ำตลอดทั้งคืน เช้ามืดที่สะพานท่าเทียบเรือกลุ่มประมงบางเสร่ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เงียบเหงาลงกว่าเดิม ต่างไปจากปกติ ที่จะมีเรือประมงเข้าเทียบท่าไม่ขาดสาย และมีผู้ค้าคนกลางมารอรับซื้อผลผลิตจากทะเล หนึ่งเดือนหลังแรงงานกัมพูชาลูกจ้างบนเรือประมงกลับประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย คน ทำให้เรือของกลุ่มประมงบางเสร่ทั้ง ห้าสิบเอ็ด ลำ ออกทำประมงได้เพียงครึ่งเดียว เพราะงานประมงต่างจากอาชีพอื่น หากขาดแรงงานไปเพียงไม่กี่คน ก็ออกทำประมงไม่ได้ตามปกติ
อืมเรือปกติอย่างลำเนี้ยใช้ลูกน้องกี่คนคะ
ประมาณเจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนเป็นเรือ
เรือลอบปู
เรือลอบปู
หาปูม้า
เจ็ดเจ็ดคน
เจ้าของเรือเล่าว่า ลูกจ้างชาวกัมพูชา สามสิบ คน ที่ทำงานบนเรือประมง หก ลำ เดินทางกลับประเทศ ยี่สิบห้า คน ทำให้เรือออกทำประมงได้เพียง สอง ลำ ขาดรายได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ เธอหวังให้รัฐบาลช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนนี้ และหากจัดหาแรงงานทดแทน ก็ต้องมีทักษะการทำประมง
ช่วยเรื่องแรงงานหน่อยค่ะ เดือดร้อนมากเลย เรือออกไม่ได้ ก็ขาดรายได้ไปเยอะอะค่ะ รายจ่ายก็มีเยอะ รายได้ไม่พอกับรายจ่าย
แล้วมันเกี่ยวเนื่องไปถึงกับคนที่มารับปลาแม่ค้าที่มารับเราขายด้วยไหมคะ
เกี่ยวค่ะเกี่ยว ก็แม่ค้าก็ไม่ค่อยมีปลาขาย เพราะเรือจอดกันเยอะค่ะ ปลาก็อาจจะมีราคาที่สูงขึ้นนิดนึง
เรือประมงล้อมจับปลากระตักอีกลำ ต้องจอดพักที่ท่าเทียบเรือกว่าหนึ่งเดือน เพราะแรงงานกัมพูชา สิบแปด คนที่ทำงานบนเรือกลับประเทศ เจ้าของเรือรอความหวังให้ลูกจ้างกลับมาทำงานได้เหมือนเดิม และรอความหวังให้สถานการณ์ดีขึ้น
เออแล้วพอปัญหาที่เกิดขึ้นเราในกลุ่มผู้ผู้ประกอบการด้วยกันเราคุยกันว่าไงบ้างไหมคะแลก
ก็ต่างคนก็ต่างเอาความทุกข์ของตัวเองมาเล่ากันฟังเนาะเพราะว่าเราจะทำต่อไป แต่เราเป็นอาชีพประมงไงคะเราจะไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้หรอกค่ะเราจะไปเป็นแม่ค้าก็ไม่ได้เพราะว่าเราทำประมงทำอาชีพประมงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คุยกันทุกวันว่าจะเอายังไงดีหรือจะหรือว่าจะรอลูกน้องเรากลับมาใช่ค่ะก็ต้องรอเขากลับมารอรัฐบาลเผื่อมีอะไรดีขึ้นเขาอาจจะกลับมาอย่างถูกต้องค่ะ
เรือที่ออกทำประมงไม่ได้ ส่วนใหญ่เป็นเรือขนาดใหญ่ที่ใช้แรงงาน สิบห้า คนขึ้นไป และเป็นเรือหลักของกลุ่มประมงที่ออกจับสัตว์น้ำเพื่อส่งขายผู้ค้าคนกลางและแพปลา เมื่อเรือออกทำประมงไม่ได้ ทำให้ปริมาณสัตว์น้ำที่จับได้ก็ลดลงตามไปด้วย พวกเขาจึงเสนอให้รัฐบาลอนุญาตให้แรงงานกัมพูชาที่ถูกกฎหมายกลับมาทำงานได้
ขอให้ดูความเหมาะสมว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เราจะสามารถนำแรงงานของเราอะ กลับมาเอง เพราะแรงงานของเราที่ไปอะก็มีบัตรถูกต้องทุกคน แล้วเราเป็นไปได้ไหมที่เราจะขอให้แรงงานที่เรามีบัตรอยู่แล้ว ถูกต้องอยู่แล้วเป็นลูกจ้างของเราอะค่ะกลับกลับมาทำงานกับเรา คือมีวิธีทางไหนไหมที่เขาจะเอาเขากลับมา เพราะถ้าเราไปเริ่มต้นหาแรงงานใหม่ เราก็ต้องเริ่มเริ่มใหม่หมดเลย ไม่ว่าจะทำบัตร แล้วก็ต้องการฝึกสอนเขาอีก มันก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มจากเดิมไปอีก
นักวิชาการด้านชุมชนประมงมหาวิทยาลัยบูรพาอธิบายว่า การขาดแคลนแรงงานประมงในภาคตะวันออกแบบฉับพลัน สะท้อนถึงปัญหาไม่มีแผนรองรับความเสี่ยง หรือสถานการณ์ฉุกเฉิน ทำให้หลังจากนี้ ต้องมองหาแหล่งแรงงานประมงประเทศอื่น เช่นอินโดนีเซีย รวมทั้งในระยะยาวต้องถ่ายทอดความรู้การใช้เทคโนโลยี ช่วยลดภาระการใช้แรงงานคนแก่ผู้ประกอบการ
ตอนนี้แรงงานหลักๆของเราเนี่ยเราก็คือกัมพูชาพม่าและก็ลาว แต่ประเทศอื่นเรายังไม่ค่อยมี นะฮะเราอาจจะต้องมองแหล่งแรงงานอื่นนะครับ เช่นประเทศอินโดนีเซียเนี่ยซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบล้านคนเนี่ย นะเป็นไปได้ไหมถ้าหากเราไปไปไปลองดูซิว่าถ้าจะเอาแรงงานพวกนี้เข้ามาอยู่ในส่วนใดส่วนหนึ่ง อย่าลืมนะครับอินโดนีเซียเนี่ย มีความสามารถในเรื่องของการประมงมาก นะเพราะประเทศเขาเป็นเกาะ นะถ้าเรามีการเจรจานะครับแล้วก็ไปไปเอาคนอินโดนีเซียเข้ามาเป็นแรงงานในภาคการประมงของเราเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งในการที่กระจายความเสี่ยงได้
การประมงในภาคตะวันออก ส่วนใหญ่เป็นการจับสัตว์น้ำเพื่อขายในพื้นที่ และส่งขายในจังหวัดใกล้เคียง ปัญหาขาดแคลนแรงงานจึงส่งผลต่อเศรษฐกิจในพื้นที่ รวมทั้งผู้ค้ารายย่อย และกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับการประมง แรงงานประมงในภาคตะวันออกเป็นแรงงานกัมพูชา ซึ่งต่างจากภาคใต้ที่ใช้แรงงานเมียนมา เมื่อสถานการณ์ชายแดนเริ่มคลี่คลาย ผู้ประกอบการประมงในภาคตะวันออก จึงหวังให้รัฐบาลใหม่แก้ไขปัญหาขาดแคลนแรงงานโดยเร็ว Patra Chuanchom ไทย พี บี เอส รายงาน